นี่ล่ะค่ะ ไร่ภาสทองนะคะ วิวสวยงามมากเลยค่ะ โอ้โหนะคะ บรรยากาศดอกไม้เหมือนเราไปต่างประเทศเลยค่ะ ท่านผู้ชม เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาชมเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าวันนี้พามาที่ไร่ภาสทองนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เหมือนเราไปต่างประเทศเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ถ่ายรูปนะคะ กับคนที่พิเศษ คนที่เรารักนะคะ แต่ว่าวันนี้เจ๊ฟ้าไปคนเดียวค่ะ คิดอยากไปก็ไปเลย ไปเพื่อว่าอยากจะได้ดอกไม้สวยๆ เอามาให้กับนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราได้ดูเนาะค่ะเนาะ ไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะ ที่มุกดาหารของเรานะคะ ดูซิเหมือนว่าเราไปประเทศใดประเทศหนึ่งเลยนะนะคะ เป็นจุดชมวิวที่แบบว่าได้ตามธรรมชาติมากเลย ดอกไม้นี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็จุดชมวิวเนี่ยนะคะ คู่บ่าวสาวนะคะ หรือว่าอ่านะคะ อยากจะถ่ายรูปคู่กัน หรือว่าถ่ายรูปนะคะ เพื่อว่าอ่าอยากจะได้วิวสวยๆนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่ไร่นายภาสทองมุกดาหารนะคะ ถนนนะคะ
สวยมากเลยค่ะโอ้โห
ก็คือ
ไม่อยากจะบรรยายเลย
นี่นะคะตรงนี้นะคะสวยมากเจ๊ฟ้าชอบมากเลยนะคะบรรยากาศตรงนี้เป็นสีแบบว่า
มาผู้เดียวเลยนะเนี่ยนะคะ มาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาคิดอยากจะมาก็มานะคะ
อ่าเขาเรียกอะไรนะคะ
มาคนเดียวก็เที่ยวได้แต่ว่าลืมหมวกค่ะ
สีชมพูใช่ไหมดอกดาวกระจายนะคะ
ลืมหมวกนะคะ
โอ้โหทำไมธรรมชาติจริงๆนะคะแต่ว่าตอนที่เจ๊ฟ้าไปอ่ะจะมีแดดแดดนิดๆนะ
อันนี้ก็คือ บรรยากาศนะคะ ไร่พาดทองมุกดาหารจ้าโอ้โห
คะ
บอกเลยว่าปีนี้เป็นแบบว่า
แต่ก็ไม่ร้อนมากนะคะไปแบบบังเอิญบังเอิญคิดอยากจะไปก็ไปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ไกลกับบ้านของเจ๊ฟ้าเพื่อว่าอยากจะได้
ที่สวยที่สุดเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวได้นะคะดอกไม้นะคะนี่เห็นไหมคะ ไร่พาดทองมุกดาหารค่ะ
เป็นว่าบรรยากาศที่จะเอามาให้กับพี่น้องเราได้ดูกันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะก่อนจะเข้าไปในร้านกาแฟของเขาช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ
สวยงามมากเลย
เขาก็จะตกแต่งนะคะต้นคริสต์มาสนะคะ หน้าร้านกาแฟเยอะมากเลยนะคะ อ่านักท่องเที่ยวก็เริ่มพากันมานะคะ มาก็นะคะมาเที่ยวก็จะมีนะคะอ่าถ่ายรูปบ้างนะคะ ก่อนจะกินกาแฟสั่งกาแฟอะไรนี่โอ้สวยมากเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยนะคะ ตกแต่งว่านะอยู่ในช่วงอ่าเทศกาลอ่าวันปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขนมอะไรเยอะแยะมากเลยที่ร้านกาแฟของเขานะคะ มีเค้กด้วยนะคะ ไว้คอยบริการให้กับนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะคะอยากจะพักผ่อนนะคะ นั่งหย่อนแขนหย่อนขานะคะเนา ก็แวะได้นะคะที่ไร่ในอ่าที่ไร่ภาสทองนะคะถนนอ่าอุบลนะคะมุกดาหารอุบลนะคะ เนาะถ้าหากว่าผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมกาแฟได้แล้วก็จิบกาแฟเรียบร้อยแล้วก็ไปนะคะอ่าถ่ายรูปนะคะกับอ่าอ่าชมทิวทัศน์ต่างๆนะคะเนาะนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามตามอ่านะคะฤดูกาลที่เขาปลูกนะคะในช่วงนี้นะคะเขาก็จะเน้นดอกไม้นะคะตามต่างประเทศนะคะไร่ภาสทองของเรายินดีต้อนรับนะคะ จังหวัดมุกดาหารของเรานะคะอย่าลืมนะคะอ่านะ แต่ว่าจะเข้าไปนี้นะคะจะเสียค่าบริการห้าสิบบาทนะคะเนื่องจากว่าดอกไม้นี่เขาปลูกแบบว่าสวยงามมากกลัวต้นไม้มันหักอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็
ไร่ผ้าทองนะคะ ไร่ผ้าทองเปิดบริการแล้วนะคะ เปิดบริการแล้วนะคะ อันนี้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็
รดน้ำนะคะคือต้นไม้นี่เป็นต้นไม้แบบว่าอยู่ต่างประเทศนะคะเนาะ
จะประมาณนี้โอ้สวยงามมากเลยค่ะ วิวสวยมากเลย
แล้วก็คือต้นไม้ที่แบบว่าดอกไม้ที่แบบว่าเขาชอบความชุ่มชื้นนะคะต้องมีความเย็นตลอดเวลาเขาต้องใช้แบบว่าให้มันมีไอน้ำนะคะพ่นกระจายใส่กับต้นดอกไม้นี่นะคะ
อือหือ วิวสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศดอกไม้สวยมากเลย
แต่ว่าเจ๊ฟ้านี่ชอบตรงนี้นะคะตรงดอกอะไรนะ อ่าสีม่วงๆนี่ดอกอ่าสีชมพูนี่ดอกดาวกระจายใช่ไหมคะชอบมากตรงนี้
เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะพาเข้าไปดูนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกินกาแฟก่อนค่ะเอากาแฟก่อนนะคะ
คือวิวมันแบบว่ามันสวยไปนั่งแบบว่า
เดี๋ยว
ถ่ายรูปเดินเล่นแบบนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าโอ้ยนะคะ
ได้เข้าไปแน่นอนค่ะ
สุดยอดมากจริงๆนะคะไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ
ไร่ผ้าทองมุกดาหารนะคะ
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะนี่เห็นไหม
ไร่ผ้าทองมุกดาหารนะคะเห็นไหมคะ
สวนดอกไม้ที่แบบว่า
สวยมากเลยค่ะดอกไม้โอ้โห
ตอนนี้นะคะ สวยงามที่สุดของจังหวัดมุกดาหารต้องที่นี่แหละ
นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
ไร่ภาสทองมุกดาหารนะคะ
สวยจริงๆนะคะ บอกไม่ถูกเลย
ถนนมุกดาหารนะคะอุบลราชธานีนะคะ
นะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะเนาะ เชิญชวนนะคะมาเที่ยวได้แต่ว่าค่าเข้าชมนี้ห้าสิบบาทนะคะเนื่องจากว่าเป็นดอกไม้ที่
แวะได้นะคะแวะชมแวะท่องเที่ยว แวะถ่ายรูปได้นะคะนี่เจ๊ฟ้าชอบวิวนี้นะคะ
นะคะเขาปลูกแบบว่าโอ้โหกว่าจะปลูกได้สวยงาม
เป็นคู่รักคู่บ่าวสาวเจ๊ฟ้าก็เห็นเขามาถ่ายรูปไว้นะคะ
ขนาดนี้นะคะไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเห็นไหมคะเนี่ยนี่นะคะ
อ่า วันนี้เห็นอยู่หนึ่งคู่นะคะอ่าที่เข้ามาถ่ายรูปนะคะยังใส่ชุดเจ้าสาวอยู่นะคะ
เหมือนนึกถึงเหมือนเราไปต่างประเทศเลยนะคะอันนี้โอ้โห
เขาก็ไปเดินถ่ายรูปก็มีช่างภาพอะไรเนี่ยนะคะเจ๊ฟ้าเห็นอยู่ค่ะ
มา นี่ค่ะบอกเลยว่า บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเลยนะคะดอกไม้เนี่ยนะคะเจ๊ฟ้าชอบแบบนี้เพราะว่าเป็นสีที่แบบว่าชอบมากเลย
ก็เออรู้สึกว่านะคะ เออ มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ
สีนี้นะชอบมากเลยเนี่ยดอกไม้นี่
อ่าสวยงามมากเลยค่ะเนี่ย เนาะนะคะ
คือแบบว่า อ่าเวลาเราเครียดเครียดเราแบบว่าอารมณ์เราแบบว่าหงุดหงิดเรามาแบบนี้แล้ว
บรรยายไม่ถูกอะค่ะเพราะว่ามันสวยงามจริงๆนะคะของจังหวัดมุกดาหารนะคะใครยังไม่มาใครยังไม่ได้มาเที่ยวใครยังไม่ได้มาเด
มันสวยนะคะสวยจริงๆนะคะคือแบบว่า ทำให้เรานี่หายเหนื่อยหายเครียดิมากเลยนะคะ
นใครยังไม่ได้ นะคะ มาดูบรรยากาศดอกไม้แบบว่าให้นึกถึงภาพที่ว่าเราไม่ได้ไปต่างประเทศเรามาที่นี่แล้วเหมือนเราไปประเทศใดประเทศหนึ่งที่
นะคะ เนี่ยน้ำขึ้นมาเลยค่ะอันนี้นะคะ
อ่าดอกไม้เขาสวยๆนะคะอ่านึกไม่ออกว่าประเทศอะไรนะคะ
โอ้ บอกเลยว่า ชอบมากเลยค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเห็นในอ่าละครเห็นในหนังที่เขาถ่ายดอกไม้สวยๆแล้วนึกถึงนะคะบรรยากาศภาคเหนือเนาะนะคะ เพราะว่าภาคเหนือนี่เขาจะปลูกเยอะนะคะ ก็มุกดาหารเราก็มีไม่ต้องไปถึงภาคเหนือนะคะ ช่วงนี้นะคะเที่ยวอยู่ที่จังหวัดเรานี่แหละนะคะ จังหวัดมุกดาหารนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปไกลนะคะ เอาบ้านๆเราก็นะรู้สึกว่าดอกไม้เยอะแยะมากเลยตอนนี้นะคะ สวยไหมเอ่ยนะคะ แวะได้นะคะ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ชมบรรยากาศที่แบบว่าเจ๊ฟ้าก็ไปอัปเดตให้เลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะดอกไม้เฮ้ยทำไมสวยจังเลย
เห็นแล้วดอกไม้มันสวยก็อยากเอามาให้กับท่านผู้ชม ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ
อันนี้แหละค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆของเรานะคะ
ไร่พาทองนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ
ก็ แวะชมกันได้นะคะบรรยากาศสวยงามซะเหลือเกินนะคะ
มาคือต้องมาช่วงแบบว่าเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ
ไร่ภาสทองจังหวัดมุกดาหาร มุกดาหารเฮาก็มีดอกไม้งามอยู่เด้อจ้า เนาะ
สวยมากเลย
สวนดอกไม้สวยๆ ตอนนี้ก็คือจะมีที่นี่แหละที่เป็นดอกไม้ที่แบบว่าอ่าสวยงามที่สุดนะคะ เพราะว่า
นี่แหละค่ะ
แต่ละพื้นที่นี้เขาจะปลูกดอกไม้ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่ที่ไร่พาดทองนี่เขาก็ปลูกมาหลายปี
เป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห
แต่ว่าปีนี้เขาปลูก
ปีนี้คือแบบว่าเน้นดอกไม้แบบว่า
แบบแบบนี้คือดอกไม้ คือเขาจะเน้นแบบว่าเป็นสีสดใสสีสวยๆอะไรที่แบบว่า
ที่แบบว่าอากาศหนาวๆเลยนะคะ เป็นจุด
ไม่เหี่ยวง่ายไม่ตายง่ายอะไรนี้นะคะ
ชมวิวจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ
ก็นะคะมันแบบว่า
นะคะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ว่างั้นล่ะนะคะ ใครมาแล้ว
เป็นดอกไม้อะไรที่แบบว่างดงามซะเหลือเกิน
นะคะ ก็เป่าบอกต่อๆไปนะคะ
นะคะอันนี้อัปเดตให้
บอกต่อๆกันไปว่า เออที่ไร่นายพาดนะเออที่ไร่พาดทองจังหวัดมุกดาหารมีดอกไม้สวยๆด้วยนะจุดชมวิวนะคะ
พี่น้องที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาเที่ยวไร่พาทองมาได้นะคะ มาได้นะคะ มาได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าถ่ายรูปก่อนนะคะ
ก็บอกต่อๆไปแบบนี้นะคะ
มาเบิ่งดอกไม้งามกับงามแท้ๆจ้ะอันนี้นะคะเป็นดอกไม้ที่แบบว่า
เพื่อว่านะคะ อ่า จังหวัดของเรานะคะจะได้มี
สวยงามซะเหลือเกิน
นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะคะแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงโควิดนะคะเนาะ
นะคะ โอ้โห ใครว่าน่ะมากับมาด้วยจ้า ไร่พาทองมุกดาหารนะคะอันนี้นะคะเนาะ
ใครๆก็ไปต่างจังหวัดไม่ได้ก็เที่ยวอยู่ที่จังหวัดเรานี่แหละนะคะ
เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
เที่ยวให้สุดใจไปเลยนะคะเดินไปนะคะ
สุดยอดเลยนะคะ
ถ่ายรูปไปนะคะ โอ้ยพูดมาแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะงามปะคะ
มันอินกับธรรมชาติจริงๆเลย
นะ เดี๋ยวนะคะ
เพราะว่าสีสวยมากเลยดอกไม้เนี่ยนะคะ
ถ่ายรูปแป๊บเดียวค่ะ
ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แสงแดดนะคะออกมา
ไร่พาทองจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะคะ
นิด นิดๆนะคะก็จะได้แบบว่าเป็นบรรยากาศด
จำหน่ายเมล็ดีพันธุ์
นะคะ คู่รักคู่บ่าวคู่สาวนะคะ
ดอกไม้ด้วยนะคะ
มาถ่ายรูปที่นี่แล้วก็ได้แต่ความรักความสดชื่นนะคะ
ไร่พาทองของเรานะคะ โอ้ยบอกเลยค่ะว่างามเนี่ย
กลับไปบ้านได้รอยยิ้มที่
นี่ล่อให้อีกจักหน่อยนะคะขึ้นมาเนี่ยโอ้ยสวยเลยค่ะ
สดใสต้องมาที่นี่แหละค่ะ ไร่พาดทองจังหวัด
บริเวณนี้นะคะสวยแน่นอนนะคะ
มุกดาหารนะคะเขามี
โอ้บอกเลยว่านะคะใครยังไม่ได้มานี่
จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ด้วยนะนะคะ
มาเลยนะคะมาเที่ยวมามาจ้ามาเลยนะคะอันนี้โอ้เจ๊ฟ้าบ่ได้เอาหมวกมานำ
ก็สนใจก็นะคะเดินเลาะดูเขาจะมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานของเขา ขาย เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ด้วยนะคะเจ๊ฟ้าก็ได้มาหนึ่งซองค่ะดอกดาวกระจายเขาบอกว่ามันคละสีนะคะออกมาแล้วมันจะออกเป็นสีอะไร
บ่ได้เอาหมวกมานำนะคะก็เลยโอ้ยห่อนแดดห่อนแดดค่ะแต่ว่าเก็บบรรยากาศสวยๆเอามาฝากให้กับ
ก็ก็จะลองปลูกดูอยู่ค่ะ
ผู้ที่ติดตามเจ๊ฟ้าอยู่ตอนนี้นะคะสวยปะคะสวยบ่สวยปะคะ
อัปเดตนะคะ วิวสวยๆของไร่ภาสทองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ถนนมุกดาหารอุบลราชธานีคลิปนี้ถ้าหากว่าดูแลสวยนะคะ ดูแลสดใส ดูแลงดงามนะคะ ตามธรรมชาติจริงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสติกเกอร์ เอ้ย กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้ากด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ